ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่วัด หนองแวงโพนทอง
ก็ เรามาถึงใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี เราก็ไหว้ องค์หลวงปู่ทั้งสองท่านแล้ว องค์พระกัสสโป แล้วก็จะมีปู่ พญานาคาวา สุกรีนาคราชนะคะ เอ่อ ก็จะมีส่วนที่หนู เคยที่ดูมาก็คือเป็นหลวงปู่เจ้าอาวาสวัดนี้ ท่านท่านนิมิต เห็นพญานาคหรือว่า อ่า อยู่ด้านล่าง เป็นร่าง ร่าง ที่แบบอยู่ข้างล่างที่ถูกฝังอยู่ ท่านก็เลย พอเช้ามาพอท่านตื่นท่านก็เลยให้ชาวบ้านไปขุด ก็ปรากฏว่าเจอจริงๆ ก็มีอยู่สอง ตรงนั้นจะเป็นธิดาหรือเปล่า ตรงนี้จะเป็น แล้วตรงนี้ น่าจะมีองค์พญานาค หลายองค์แล้วก็ยังมี ท้าวเวส มีพระเจ้าแม่กวนอิมมี องค์อ่าช้างสามเศียรแล้วก็จะมี
ช้างเอราวัณค่ะ
ค่ะช้างเอราวัณช้างสามเศียรแหละ แล้วก็จะมีอ่า มีมีเจดมีตรงด้านนี้ด้วย แล้วก็จะมี มีอ่า พระแม่ ธรณี ไปดูข้างหลังก่อน
แต่ว่าในศาลานี้เรามาเย็นแล้วเพราะว่า
ท่านก็จะเหมือนจะ
อืม
อ่า
เตรียมแล้ว
เตรียมทำวัดเย็น
อืม
อืม น่าจะตรงนี้หรือเปล่าที่ท่านเกิดอะ เพราะว่าหนูเห็นมี มีเสียงน่ะ ข้างหลังเป็นอะไรคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อ่าในส่วนของพญาสัพยศรีปุตตนาคราชนะคะ ก็จะสวยงามมาก เราจะเห็นหลายวัดมากเลย แต่ว่า จะมีพญานาคองค์นี้ ที่เฟิร์นชอบมาก ไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่ไม่รู้ว่าท่านชื่อชื่ออะไร แต่สวยมาก แล้วก็ เห็นตั้งแต่ลงจากรถละ แล้วก็เหมือนแบบ ถูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนถูกกับตัวเองอ่ะ องค์เนี้ย ซึ่ง ซึ่งเหมือนทำไมเป็นเด่นกว่าองค์ องค์ท่านองค์นี้ หมายถึงว่าเหมือนมีความถูก ถูก ถูก เขาเรียกอะไรนะ ถูกอยู่ในใจอ่ะ ถูกจิตหรือเปล่า